เกึ่งหนึ่งเอาไว้พัดผงกะหรี่
นี่ครับวันนี้มีเมนูเด็ดครับท่านผู้ชมนี่ คนทุกคนโอ้เนี่ยอย่างกันนี่อ่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนลูก
อ่า
เนยสวัสดีค่ะก่อน
มันยังไงว่าไทย
<laughs> มันเนยไม่อยากออกกล้องครับ <laughs>
กี่โมงแล้วหกโมงแล้ว
นี่ครับวันนี้
หกโมง
อ่ะลูกอ่ะเอาจิ้มอีกอ่ะ
พบกับ
เอาจิ้มอีกไหม
ช่างหนุ่ยพาเฮ็ดนะครับ
เจ้าเอาจิ้มมาลูกอ่ะ
พบกับวันนี้เรามาทำเมนู
แม่
อยู่ข้างในบ้านครับท่านผู้ชม
จิ้มมา
นี่
กิน
ปิ้งกุ้งครับ
โอ้ยโอ้ย
กุ้งนี่กิโล ร้อยสี่สิบบาทนี่ครับท่านผู้ชม สั่งจากเพจ เพจอะไรครับไหม
ของกินของใช้เมืองจีน
ของกินของใช้เมืองจุนครับนี่ขอขอบคุณเพจ ของกินของใช้เมืองจุนนะครับที่ได้ ลงนะครับให้ได้สั่งได้มากินนะครับนี่
ส่งถึงหน้าบ้าน
ส่งถึงหน้าบ้านครับท่านผู้ชมนี่ นี่เป็นกุ้งแช่น้ำปลานะครับนี่ สุดยอดชำน้ำจิ้มด้วยครับมีน้ำจิ้มทำเองครับท่านผู้ชมนี่ น้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้ม พริกจินดานะครับจินดาแดงนะครับใส่อย่างก็ไหมสูตรอย่างก็ สูตรเคล็ดลับของเขา
อยากให้อู้เหนืออยากให้อู้เหนือขนาดเอาอย่างมันยังกินแรงอยู่บน
<laughs> นี่ นี่ครับน้ำจิ้มน้ำพริก ง่ายๆครับวันนี้
ตัวน้อยไส้น้อย
ตัวน้อย
คุ้มค่า ร้อยสี่สิบห้าบาท
ร้อยสิบสี่สิบห้าบาทครับนี่ครับ
เหมาะขนาดเลย
นี่ครับ
ใหม่ๆสดๆเลย
ซูมพอนี่ครับ
ที่เหลือแหมเกิ้งหนึ่งเขาก็เอาไว้อันนี้พัดผงกะหรี่มั้ง
ปาดโต ได้เป็นสอง สองขยึกเนาะไหมเนาะ
อืม
ครับ
หมูเยอะอย่างมันยากกินแรง พอดีปนเอากุ้งมาส่งก็จับพอดีกันเนาะ
ครับ ทานร้อนๆครับท่านผู้ชมทานร้อนๆนี่ครับ ปิ้งย่างกันสดๆครับ นี่ครับ ครับมากินด้วยกันเด้อครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นกุ้งไส้เป็นไงครับไส้พอดีพอดีนะครับ สุดยอดเลยครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับกุ้งใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ นี่กินกับช่างหนุ่ยพาเฮ็ดวันนี้กินกุ้งครับ พาทุกคนมากินกุ้งนะครับนี่
เหมาะ
เหมาะขนาดเลยเนาะ นี่ครับ
เขียนป่า
สุดยอดครับสุดยอด
ตัวน้อยๆมันเขียนป่า
ผักกระงามเนาะนี่
พักพักป้อม
เออผักป้อมหอมป้อมครับ
อืม ป้อมป้อม
มัดก็ได้ประมาณนี้
ห้าบาท ห้าบาท
ห้าบาทอ๋อพอห้าบาทเดี๋ยว
กินกับดับ
ท่านผู้ชมได้ดูครับ เอ้ย ให้เห็นหน้ากันชัดๆครับท่านผู้ชม นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ครับนี่ครับ กินด้วยกันเด้อกินด้วยกันครับ พูดสองภาษานะครับ <laughs> มากินกุ้งด้วยกันนะครับ
แม่แม่
สาไหนก็ได้หมด
อยู่กับผมช่างหนุ่ยพาเฮ็ดนะครับวันนี้กินกุ้งอ่า กินกุ้งเผานี่ครับ
แม่สาไปแล้ว
กุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ กับน้ำจิ้ม
มันหายไปแล้ว
จิบน้ำจิ้มทำเองครับ
หายไปเลย
จิ้มซีฟู้ดนะครับ
น้องก็ไปจิ้ม
นี่
จิ้มมันกระลุก
มาเด้อมาเด้อ นี่ครับ แช่น้ำปลาครับ
น้ำ จิ้ม
แช่น้ำปลากันสดๆครับท่านผู้ชม นี่ เข้ากันเข้ากันนะครับ อืม กินกุ้งกินกุ้งอืม ก็ผัก อืม ตัวใหญ่ครับ อืม นี่ครับน้องเนมบอกว่าไม่อยากออกกล้องนะครับไม่อยากออก YouTube นี่ครับโอ้ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมโอ้เดี๋ยวปิ้งก่อน ช่วงนี้ไม่ได้ออกไป ข้างนอกครับท่านผู้ชมนี่ ดูร้านตัดผม วันนี้ลูกค้าเริ่มเข้ามานะครับ เริ่มเข้ามาตัดเริ่มมานะครับทีแรกก็อาทิตย์แรกก็ ยังไม่ค่อยมีคนครับ ครับดูที่ทำงานนะครับ ทำงานอยู่ที่บ้านครับช่วงนี้นี่ครับ เล็กๆครับ ชุดเล็กๆ ครับ ทางหน่วย barber shop <laughs> นี่ครับ ที่ทำงานครับ นี่ก็ยามเย็นก็ กุ้งมาเผากันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับนี่ครับ ให้กำลังใจกันเยอะแยะครับเนาะ เดี๋ยวพาว่างๆก็จะพาไปใส่ กุ้งใส่ปลาไหลกันนะครับ แต่ช่วงนี้เดี๋ยว ขอนี่ครับตัดผมก่อนนะครับนี่ ก็เริ่มเข้ามากันแล้วครับ ลูกค้า เริ่มมาหาช่างหนุ่ยอยู่หรือเปล่านะครับตอนเช้าตัดผมหน่อยนะครับ <laughs> นี่ครับ กินกุ้งด้วยกันครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่น้ำจิ้มอร่อยอร่อยด้วยกันนะครับ เดี๋ยวถ้าได้เจอไส้หมูแล้ว ได้ปิ้งครับปิ้งไส้หมูกับน้ำพริกตัวนี้ครับอร่อยมากครับท่านผู้ชม ยอดครับ มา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 เนี่ย คุยน้ำจิ้มสักหน่อย คุยน้ำจิ้ม ครับ อืม สุดยอดครับบรรยากาศ อืม กินกุ้งแช่น้ำปลาครับ สุดยอดเลย ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนะครับใครจะมาตัดผมก็หน้าพญารอโรงเรียนพญารอวิทยาคมครับ นะครับผม ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ